สวัสดีครับน้านาย family ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีแม่ FC ทุกท่านครับ ทักทายทุกท่านนะครับ อ่ะครับ เดี๋ยวเช้านี้นะ คลิปนี้นะ เดี๋ยวจะพานะครับทุกท่านนะครับ ไปชมการสูบปลานะฮะ สูบปลา สูบบึงน้อยอีกแล้วครับผมนะ ตอนนี้เราก็อาจจะเดินทางถึงที่หมายแล้วนะครับ น้านายเปิดคลิปใกล้ๆ ที่หมายเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าแห้งหรือยังนะครับ แห้งหรือยังเนาะนะครับ แห้งแล้วจะได้ปลาเยอะเท่าไหร่นะครับ จะมีปลาสร้อยปลาน้อยเนี่ยไปทำปลาส้มนะครับ ไปทำปลาจ่อมด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันครับผม เส้นทางวิบากครับ นี่หรือเปล่าเนี่ย ทางไหนเนี่ย ไม่เคยมาด้วย น่าจะไม่ใช่ทางนี้แน่นอน อยู่ติดกับสะพานเลยครับ หากินง่ายไหม กินริมทางเนี่ย เอา ตรงไหนเนี่ย เอา เส้นทาง น้ำแห้งขอดมาแล้วครับผม น้ำแห้ง โอ้ย หน่อยเดียว หน่อย ครับ เรามาทางเรานี่ ขึ้นยี่ ได้บ่ แม่น่ะซุปบ่น่ะ นี่ว่าที่แม่น่ะซุป อายะซุป ได้บ่ทางพุ้น เต็มเรือนะ เต็มเรือนั่นน่ะ จอดเลย โอ้โห น้ำลดมากเลยครับ น้ำไม่ โอ้โห ปีนี้น้ำลดเยอะเลยครับผม ดูสันดอนกลางน้ำ แต่ก่อนถ้าไปเลี้ยงช้างก็จะมาข้ามตรงนี้แหละครับ จะมีข้ามตรงนี้ ข้ามตรงนี้มันจะ มันจะไม่ลึกเหมือนกับตรงจุดอื่นนะครับ สมัยที่ยังไม่มีสะพานเนี่ย จะมาข้ามตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับสมัยก่อนมันจะเป็นสะพานเก่านะครับ เป็นสะพานเก่า สะพานไม้นะฮะ สะพานไม้ แต่ตรงนี้มันเป็นจุดที่ไม่ลึกนะครับ เราจะพากันข้ามตรงนี้แหละ ข้ามแล้วก็เดินไปฝั่งนู้นนะครับ ไปฝั่งชุมพล ฝั่งนู้นไปฝั่งชุมพลนะฮะ ช้างไปเลี้ยงฝั่งนู้นเลย เอาเราก็จะเข้าตรงไหนเนี่ย เอา น้ำแห้งขอดเลย ทรายเยอะมาก ตรงนี้ทรายเยอะมาก น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันก็ไหลมาตรงนี้ครับ แล้วก็มันเกิดสันดอนทรายเนี่ย ทรายตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ เราก็ต้องกลับแล้ว กลับ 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 เป็ด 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 โอ้ เนี่ย หาดทราย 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 อ่ะ หลังจากที่เราขับรถหลงไปสักพักหนึ่ง นี่ก็มาถึงจุดจอดรถแล้ว จอดตรงนี้ก่อน น่าจะแห้งแล้วแหละ น่าจะแห้งแล้ว เดี๋ยวหาทางลงก่อนครับ ลงไปทางไหน หาทางลงก่อน นี่ได้ลงไม่ได้ครับ มาทางนี้ เซียนน้อยลอยอาชีพ วันนี้จะได้ปลาใหญ่กี่ตัว ลงเรือ เขาจะเป็นการลงเรือหาปลานะฮะ ก็มีลงคลิปเกือบทุกวันนะฮะ เซียนน้อยร้อยอาชีพนะ เอ้ย ไม่ใช่เซียน ช่างน้อยร้อยอาชีพ ลงฝั่งนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะลงฝั่งนี้นะ อ่ะ ฝั่งนี้แหละ บึงน้อยครับ บึงน้อย เซียนยะบอกว่าบึงนี้ปลาเยอะ เยอะมาก เชื่อผมเยอะจริงๆ เยอะสุดยอด ต้องเชื่อเซียน ต้องเชื่อเซียนยะ เซียนเขาหากินประจำก็รู้ แล้วยะกี่ แล้ว แล้วจะสูบนาตื่น ใส่กรอบแล้ว ท่านใส่กรอบอ่ะ
โอ้ กากูเปีย
บ่ ไหนปลา จับหรือยัง เกาะต่อยแล้วบ่ ไหนอ่ะ ดูดิ ปลา
ดูนี่ถังหนึ่งถุงปุ๋ย
นั่งไง เปิด เปิดสิ
นี่นะโบะจำแน่หนึ่ง
ไหน ไหน ไหน
อ๋อ ในถังจุดเทินบ่เนี่ย
ไหน ไหน
มองแทงที่แม่ยง ตามมองไปดู โอ้ ชอบเปียได้ยังไงเนาะ
อันนี้นะ ปลา
ตาลงกูเปียนะไปไหนกูไหม
ปลา ตัดเส้นกรอบแล้วไหมนี่
โอ้ อากาศนี่นะ จังนี่ ตึงบ้าก็โป้นี่ ลูกนี่เนี่ย โป้โดแกเลย แซงแม่เลย
โอ้
ดูสิแม่งจังอยู่
นี่ปลาช่อน
ตาเลยนะ ทำไรเดินเลย
บ่
กี้มาโป๊ะกี้ กี้มือจังจะไอ้
โอ้ ปลาช่อน
กี้มาโป๊ะกี้ หูแม่ดีเนาะกี้ เพื่อจานให้โดกี้เลยจานนี่ ฮะ กี้จานนี่ เพื่อจานกูกี้
โอ้ รองเท้านี่ก็เถิกๆ บ่เนี่ย รองเท้านี่ มาหนาดิ้งติ 300 นี่ <laughs> เนาะ
กี้มาโป๊ะกี้ กี้เพื่อจานให้โดกี้ มือจังจะไอ้กี้ จังเศร้าสำเนียงมือจังเลยกี้โป๊ะกี้
นู่นนะ จุ่มๆ นู่นนะ
เตียวสงกรานต์ให้ลุง
ไหน
เตียวสงกรานต์เนี่ยหน้าห้วย
ไอ้จีน่าเราจีตาให้เนาะ
ไม่ไอ้จีน่า
ไอ้จีลูกให้เนาะ ตัวทอดกดหม้อ
ไอ้จีลุงเนาะ
ไหน
ไอ้จีบุระให้เขาในจีโลก็ให้เตอทางแสงจู เอามาเข็นนะ
ไข่มดแดงบ่
เออ ตุ้งตุ้งตื่น
ปลาติโทมัน
ตุ
แล้วเซียนจอยไปยั่วนี่ กัดมั่ว
เผือ
เซียนกล่อง ปกติเซียนจอยเซียนกล่องนี่ นี่ดู โอ้ วันนี้ก็แวะกันทั้งวันอีกแล้ว นี่ยังจับไม่หมดนะ เซียนยะว่ายังจับไม่หมดนะ ยังอยู่เยอะเลย เมื่อคืนนอนคนเดียวบ่ โอ้ มึงเซียนสองเซียนหายบ่
ปัด
หายสองเซียน มานึงบ่ ฝนตก
ไปโปรย
โปรยนี่ฮะ ที่นอน
โปรยแต่แค่นี้
ที่หลับที่นอน
เนี่ยครับ มาเนี่ย จิเนี่ยมาป่วยเลย
นอนยังไง นอนอย่างงี้บ่
เออ
ผ้ากันฝน ไปทอดใส่ไข่
ทำไมไอ้เครื่องที่นอนๆ ก็รอไปเตะทางอยู่เลย
ก็ไอ้ทางนี้ซอยแอร์กาอยู่ท่อรถเลย ช่วยกลางว่าก็ได้เลือกซอสเตือนได้เอง
นะ ช่วยกลางขยะ
กัดไอ้ทางการจงกับเลยจะรอเคลียร์เลยดอกหรอ คนนี้ก็จะความสมัยไหน คนนี้ก็บีบ่เนี่ย มาโปะขี้ขี้โปะขี้ขี้ขี้มวยทางกระเซ้านี่ไอ้ไป ขี้มาโปะขี้ขี้
นี่ฮะ บึงนี่ฮะ ยังจับไม่หมด ยังลงจับไม่หมดนะครับ ปลาขาวปลาเล็กนี่ ปลาขาวยังอยู่ข้างในบึงอีก
กอบมันเอาย่วงเนี่ย หนึ่งเชาะว่าหากาบเลย ไอ้เจ็ดนะว่าโดว่าย่วง
โดว่าอันนั้นยงจิต
ที่หากอบดอดมูใหญ่ปุ้ยย่วงไป ไอ้เชาะว่า กาบเลย กาเชาะกับ
นี่ฮะ ปลาเยอะแยะเลย ปลาเล็ก ปลาน้อยเยอะเลย สูบแค่แป๊บเดียวไม่ถึง 3 ชั่วโมงยะนี่
ฮะ
สูบถึง 3 ชั่วโมงไหมนี่
โอ้ หรือฮะ
บ่
ไอ้ว่ารอดต้นนี่
นู่นนู่นปลามันขึ้นแล้ว ไปจับ
กาสกันเพิ่มตอนว่าลองเพิ่มมวยแต่บ่ทันบืนนี่ก็บ่พลกนะ
กลับมาบุญมาบนหนึ่งร่องเนี่ยบอกทางปางบุญกว่าแม่น
ตัดบุญกว่ามาเพิ่มมากาจอกไอ้มุปลาให้กับหุ่นกว่าเอ้
ไอ้หอนี่แม่ไปสัตว์แมงวันนั่นน่ะ
สัตว์แล้วไม่นึกหรอ
สัตว์ยิงกันแล้วนุสัตว์ยิงกันแล้ว
มองเนี่ยว่ามันเสียเออมอง
เยี่ยม
แต่คนช่วยกันสักว่าคนมองให้ไปที่พักไอ้ตังเซ็งกูต่อ
จ้ะแบกทางใส่บูทเลยแบก ต่อไปเชิงแล้ว แล้วใส่บูทตู
เรื่องมันกลอน
เออนั่นแหละ
มองเซ็งไปเลยป้าป้ามองเอ๊ะเล็กเนี่ย
คือแตงบ่บืนคือว่าบ่บืนเนี่ยคือเคล็ดแรง
ก็เลย
โดนอะไรกินไปนี่โดนกระจ้านี่
บูอย่าบูเด้บ่
สลักตี
รักบืนดีแล้ว
เดี๋ยวเอา ชุดแรกไปก่อนเดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ในถังนู้นแล้วเอาถังนี้ลงมาคืนอีก
ไอ้มอมก็นวันที่แล้วไปมอมนี่เลย
นับเจ้าเนี่ย
ฉันด้วยแล้วฮะ
เนี่ยนะล็อกกำเลย
อ๋อนั่นเราตักกินแล้วเงี้ยนะแล้วเงี้ยบ่
อืม
นี่ไงให้มันเบีย
เจ็ดไง ไปแบกกลับบ้านครับชุดนี้
โอ้เงือกกวนเด้อนะกูเปิ้ลในวันเนี่ยไป น้องตาหัวเลยเนี่ยปั๊บบ้า
กลับบ้านก่อน สูบวัน เสาร์แล้ววันเสาร์
กามอกี่กระจงกระจงได้ดบเลยแค่ยินมาล้อกระจง
นะกันมาสัตว์
แมงสัตว์เอง
สัตว์มานะ
โอ้ย นั่นน่ะไก่ปลอนนั่นนี่ไก่ปลออื้อปลา
เนี่ยสัตว์ต้องป้อง
ปอกน้ำปืนเป่าให้ อยากลอยหูเจ็บเพลงเรียกลอยอยู่ตรงกระติกนักกระติกดาดอกลา วิจูทำไม
เรื่องจะไม่จิกเลย
ฮะ
เอ็มเรื่องจิกเลย
ไอ้จิกลอยบ่ล่ะ
เฮ้ยจิกเลยเฮ้ย
เนาะมองไอ้ซอจู้คว้าไอ้นี่แน่ไอ้เสียบดิ่งเออ ให้ไอ้ชวดโดกว้างตัวครับไอ้จะลุก มันก็มูพี่ปอพี่พงนั่นเลย
มา
พี่ปอพี่พง
พี่ปอ
พี่กับแบดมุมตุบกลับพี่กับแบดมุมแบดปรับแกพี่ปอพี่พง
ไอ้บอยจานี่เนาะ
เออ
บอยปันกันให้บ่
เพื่อส่องเสียงเพลิงไป
เดี๋ยวลงมา จับอีกชุดหนึ่ง
ติ๊กเออรถเนี่ยติ๊กปอพี่เอ็มเก่งใส่จู
รอดอตะกี้
กละเออ คือกละดอเออ เอ้มาให้กล้วยเนี่ยซอ
เดี๋ยวมาเคลียร์อีกครั้งครับ ยังอยู่อีกเยอะเลย เซียนยะบอกว่ายังอยู่อีกเยอะ เดี๋ยวเคลียร์ เคลียร์ ดันลือๆ ดันลือๆ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ เราบนเคลียร์เสร็จแล้วบ่ยะ กิมกี่กัดตี ฮะ นู่นมีบ่ บึงนั่นกี่ บึงตังกี่
ฝั่งตู้นะ
เออ
ไอ้คาแล้วของกี่
บ่ อ่ะ เดี๋ยวเอาเมือบ้านก่อน เดี๋ยวลงมาใหม่
ใครมาจำควรแน่เด้อ
จำแล้วนะ กระเบิดจีวางงานนี่ นี่โมงแล้ว
ใคร
ใครก็จีวางงานเนาะ อีเลียน
มันโมไอจูไว้ให้มันลด
โทร โทรบ่ไม่เอาไหม
โทรมาเอากับกันได้จันวิจะเอ้ยยะเอ้ย กูจะจื้อ
ชอบบอกจื้อกันแล้ว กาตะเพียนนั่นเลย เพียนรุ่นพื้นที่อารุ่นไม่มาแน่เลย นั่นเลย แต่
นั่นน่ะ ไปดีกว่า
ไว้
7 โมงแล้ว
ไอ้กูก็โละแน่เนี่ย กาตะเพียนเนี่ย
นะ ไอ้คนนี่ฮะ หนึ่งคลอง คลองเนี่ยนี่
ยะจิตากระจูเลย
นี่กาตะเพียนไอ้กูโปะแน่ โปะตู้ ก็เลยกูโปะแน่นี่
ยะจิตาก็จูเลยฮะยะ
ฮะ ไอ้มาเกลือ ไอ้โต ไอ้มาใส่ก็ไอ้ตังสนามเก่งอยู่ต่อทืน
เดี๋ยวรีบลงมาเนี่ย เดี๋ยวกูจะไอ้จิเตี้ยเนี่ย
เอ๊ะ ช่วยลือๆ น้ำปลามาให้ตาพ่อแล้วมันก็ได้โกละเดือนหนึ่งอะ
ตู้ เปียตู้
ไอ้ทุกอยู่หรอก
ผมพี่ให้จูหัดเดินสำลักให้
นี่
โอ้ ไอ้ปลานี่ อยู่ก็ลำบาก ไอ้จูเทินนี่เดียว
อุ้ย ดูสิแม่กลัวหนึ่งคลอง
ไป อยากกลัวบ่จ้า นกเลย
อ่ะ บึงนี้ก็พอใช้ได้ พอใช้ได้ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปบ้านกัน เอาของไปเก็บที่บ้านนะฮะ เดี๋ยวลงมาอีกนะครับ ไป
นี่เขียนป้ายโดะ ห้าม
ตอนนี้ก็รถขนอุปกรณ์นะฮะ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ <laughs> นี่ขึ้นมาทางนี้แล้วนะ นี่ชันมากฮะ ขึ้นทางนี้ อ่ะ เดี๋ยวขนกลับบ้านก่อน หู ยางรถรั่วบ่
รั่วแต่จูแต่ดุงแล้ว
บ่ โอ้
เออ รั่วตั้งแต่กูตูแล้ว
เดี๋ยวไปปะ
แล้วมาหันไอ้รถเน่าเด้ ไอ้ปืนไปคนนี้ ไอ้คนนี้ต้นเน่าฮะ รั่วก็จูแบบรั่วเลย
นี่ฮะ สูบติดกับน้ำนี่เลย อาบน้ำได้สบายเลยแหละ มาจับปุ๊บก็ลงน้ำนี่เลย
ถ้าจะสูบก็คือ
เจียงหน้าไปเจียงนี่จ้ะ นี่ อันนี้ก็อ่อนน้ำหมอน นี่ก็นั่นนี่อ่อนน้ำหมอน นี่จิบนี่เลยยะนี่ เออ เจียงกี่กับบุญ เออ ข้างเศร้าดอกน้ำชิว อันมันเอาทุก อุดุงฮะ เออ นี่จำมันนี่ ไป เราไปชมผลงานที่บ้านกันฮะ รถขนอุปกรณ์ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาข้าวของลงครับ เอาข้าวของลง
เอานู่น กินก่อน
เดี๋ยวช่วยเลอะแบบ
นะ อ่ะ แบก
เดี๋ยวเลิกไง
ลูก เดี๋ยว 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 นี่ในส่วนของปลาช่อน ปลาดุก ปลาดุกไม่มีนะ มีแต่ปลาช่อน
แล้วกำลังได้กับหุ่มดอก
ทอดดอกนะ
เออ ทอดดอกเนี่ยเลย จ้า เออ คุณจ้า
ตังหล่นแล้ว สวัสดีค่ะก่อนไปโรงเรียน สวัสดีค่ะไปโรงเรียน
อุ้ย น้ำตก
ว้าว
ตอนบุญเตยเอียนมันนะ
ปลาซิว
พ่อ น้ำตก
เอียนดีกว่า
เออ ปลาซิว เอากลับเลย กวาดเอาเลยปลากลับเลย
พ่อ น้ำตก
โอ้ ตายแล้วตัวหนึ่ง
พ่อ น้ำตก
โอ้ น้ำตกไปแล้วลูก กลับเลย อีทอดโดนถัง แล้วเทไว้ในถัง นี่หาถังสิ
น้ำตก
โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อน
เอา ขอบคุณค่ะ อย่าไปอยู่ตรงนี้
ครับ ก็เดี๋ยวจะไปจับอีกรอบหนึ่งนะครับผม
จับอยู่ไหน
อีกรอบหนึ่ง
จับอยู่ไหน
อีกรอบหนึ่งนะครับ ปลายังอยู่ที่บึงอยู่เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปจับต่อครับ เดี๋ยวทางนี้ก็จะไปต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม วิถีบ้านๆ ครับ หาอยู่หากินครับพี่น้องนะครับ นี่ฮะ หาอยู่หากินประทังชีวิตนะครับ แบบคนอีสานคนบ้านนอกนะครับ ตรงไหนมีบึงมีก็หาปูหาปลากินนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์นะครับ กดซับให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ติดตามชมคลิปต่อไปครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรเนาะ ติดตามช่องน้านาย family นะครับผม อ่ะ คลิปนี้ บ๊ายบาย ส่งเด็กไปโรงเรียนด้วย <laughs> ครับ